สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ ผมแร็ปเอกนะครับ วันนี้จะมาแร็ปสดให้รายการ iCook ของเชฟเอกนะครับ เชิญรับชมรับฟังผลงานกันได้เลยครับ โจโจ รายการกินรายการชิมรายการลิ้มลองรสโจ อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาพบกับความอร่อยอร่อย iCook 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 ชมแล้วเจอเจอความสุข หัวใจ iCook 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 เชฟเอกจัดเต็มเมนูเด็ดให้ไป iCook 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 ปฏิรูปรายการอาหารของไทย iCook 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 ชมแล้วเจอเจอความสุข หัวใจ iCook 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 เชฟเอกจัดเต็มเมนูเด็ดให้ไป iCook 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 ปฏิรูปรายการอาหารของไทยไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่โจโจ iCook โจโจอิ่มสนุก โจโจหมดทุกข์โจโจ iCook โจโจอิ่มสนุก โจโจหมดทุกข์โจโจ iCook โจโจ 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 จบแล้วครับ ขอให้มีความสุขกับเพลงรายการ iCook มากๆนะครับ ลาไปก่อนครับ